สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของอาจารย์ญิ๋งมด Channel นะคะในช่วงของอยากเล่าอยากแชร์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะมาแชร์นะคะ อาหารดีๆค่ะ ก็คืออาหารอินเดียนั่นเองนะคะ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนใดนะคะ อยากจะหาทานอาหารอินเดียที่อร่อยนะคะ ก็แนะนำได้เลยค่ะร้านนี้นะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ อาจารย์ขอฝากติดตามช่องนี้ของอาจารย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไปค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือน้ำลัสซี่นะคะ
ไหนลองไม่ใส่เลขดิ มีตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยนะ
เป็นเหมือนแบบ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
มาแล้วครับตุ้ยไว้ สอง
เนี่ยพี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ปานิปุริ
ปาลิปุริ
เจาะรูลงไปครับ
เจาะลงไป
ให้เป็นช่องโหว่
แล้วใส่นี่เข้าไป
พอที่จะใส่มันฝรั่งได้
นี่
เจาะรูนะคะ
ในจานครับผม
อันนี้
พอแล้ว
เหรอครับ
ใช่ครับ
อ่ะใส่เข้าไป
คือเปิดเป็นไซส์ครึ่งวงกลมเลยก็ได้ฮะจะได้ใส่ง่ายๆ
เอาใส่เป็นเครื่องวงกลมก็ได้ใช่ไหมอันนี้มัน
พูด
มันฝรั่งผัด
ฝรั่ง
ทำอะไร
เนี่ย
กดใส่ใส่กดใส่ใส่ของตัวเองก่อน
นี่ช้อนอ่ะ
ใส่อีกครับผม
คือมันหักแล้วแค่นั้น
ตักได้เลย
ขออนุญาตนะครับ
ใส่ตรงไหนใส่อะไรวะ
นี่เป็นซอสมะขาม
ลาย
เนี่ยใส่น้ำให้ครับ น้อยไป
เอาน้อยไป
อ๋อ
อ๋อให้
เอาต้องใส่เยอะๆใช่ไหมคะ
ใส่ท่วมไปเลย
ให้สดชื่นแล้วก็เอาช้อนคนน้ำสีเขียวก่อนครับ
อันนี้คือจะต้องกินอย่างแรก
ใช่ครับยกเทเองนะพี่ผัดเทให้เกือบล้น ยกเทเลย
เทให้เกือบล้นเลยเหรอ
ครับแล้วกินให้หมดภายในคำเดียว
โอ้
เดี๋ยวเราขอดูพี่ตุ้ย
แตกไปแล้วเราคงเกือบล้นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหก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 เลย
ครับผม ภายในคำเดียวฮะ
อร่อยอ่ะ
จริงๆอ่ะเอาแค่นี้
ได้
เป็น
นะคะ
ความกรอบของแป้ง
ข้าวไก่
เพื่อนๆ เขา
แบบ
แล้วก็มีความนุ่มของมัน
บอกว่าอันนี้ต้องกินเป็น
ข้าวคลุก
ฝรั่ง
อันดับแรกเลย
แกงไก่นะครับ
แล้ว
ไก่
นะคะก่อน
ก็มีความเปรี้ยวของซอสตัวสีแดง
จะเป็น chicken tikka แป้งปากกระดำข้าวเกรียบทานเปล่าๆ
ขอแอบกินก่อน
แล้วก็จะได้ความหวาน
ได้เลยข้าวคลุกแกงไก่ ในข้าวจะมีไก่อยู่แล้ว ข้างหน้าเป็นไก่ย่าง chicken tikka นะครับแกงจะเป็น ปานิปุริหมดแล้วดาลตารุก้าแกงถั่วเหลือง อาลูมัตเตอร์ถั่วลันเตากับมันฝรั่ง
อันนั้นจะแบบคลาสสิกอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ ดูนี่แป้งปูริ เหมือนลูกโป่งเลยอ่ะ
แบ่งมาครึ่งนึง
ขอทานก่อนนะคะ
แบ่งมาครึ่งนึง
อ่ะ
เหมือนลูกโป่งเลยเป็นแป้งปูรินะคะเพื่อนๆ
ไม่สนใจฟัง
เขาก็จะ ก่อนที่เราจะกินเนี่ยทางร้านเขาก็จะแนะนำนะคะแล้วก็บอกวิธีว่า
เป็นไงบ้างนี้กินไหม แต่ชอบที่เนี่ยดูจานอาหาร
อันไหนควรทานกับอะไรอันไหนควรทานกันนี้หรือว่าควรทานอันไหนก่อนนะ
แต่ถ้าแบบบางโซนของอินเดียเขาก็จะมีเป็นอินเดียที่เป็นใบตอง
นี่ค่ะที่นี่นะคะจานเขาจะเป็นใบตอง
หรือว่าเป็นแบบ
จานเป็นใบตองนะคะ
น้ำซุป
แกงเห็นไหมคะเพื่อนเหมือนแกงกะหรี่เลยอ่ะ ที่สำคัญนะที่สำคัญมากๆเลยถ้ามากินอาหารที่นี่นะคะแนะนำนะคะให้
เฮ้ยมันมีแผ่นเดียวเนี่ย
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ฉีกฉีก
อุ้ย
เขาบอกว่า อร่อยทุกอันเลย ที่เนี่ยอาหารเนี่ยเขา
ตัดนี่ดี
หืม
จะเน้นแบบเครื่องเทศเยอะมาก
ผักตัวนี้อร่อย
เหรอ
นะคะได้
ผักนี้อร่อย
เดี๋ยวลองกินไก่นี่
อร่อย มาเถอะคุ้ม ลองแป้ง
พี่กินเพราะว่าอย่างนั้นอ่ะพี่กินแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบ
เหมือนโรตีเลยเพื่อน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาลองกินอาหาร
ส้มนะ สีส้มก็จะเป็นข้าวที่เขา
อินเดียนะคะ
แยกกันนะนาน
นาน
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 อืม
รอนาน
นาน อันนี้คือแป้งนานนะคะ
สมัยก่อนถ้านานเนี่ยเขาจะแบบปั้นเสร็จใช่ปะมันจะเป็นโอ่งจุดไฟแล้วก็แปะโอ่ง
แปะแปะข้างโอ่ง
เฮ้ยแผ่นมามันจะคล้ายๆแผ่นพิซซ่าค่ะเพื่อนแต่ไม่รู้รสชาติเป็นไงนะเดี๋ยวกิน
กินแล้วอร่อยเขาบอกว่าแผ่นนั้นก็คือจะกินได้กับทุกชนิดเครื่องเทศของทุกชาติตรงนี้
ตายกินเพลินเลยกูลืมกินแกงเลยเนี่ย
ลองได้
กินได้เข้ากันหมดไม่ว่าจะเป็นแบบที่มีเนื้อหรือแบบเป็น vegetarian ฝั่งโน้น
เป็นเวจเทเรียน
อาหารชุดเนี้ยเขาจะเรียกว่าชุด
ทาลี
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 เขาบอกว่าทาลีทางอินเดียแปลว่าถาด
ค่ะ
เขาจัดชุดมาเป็นถาดอ่ะนี่เครื่องดื่ม
ถ้ามาที่นี่นะคะคือชุดนี้ทาลีเนี่ย
เฮ้ย อันนี้มันคล้ายๆแบบ
เป็นชุดที่ยังไงก็ต้องมี
มันขิง
นะคะมันอารมณ์เหมือนเป็น signature ของร้านปะ
ใช่ปะ
อืม
จะสั่งเพิ่มก็ได้
เนี่ยมันอิ่มนะเนี่ย
อืม
แล้วแต่แบบเราจะให้หรือใส่ซองให้
แล้วเขา
แต่ถ้าคุณอยากทานอะไรนอกเหนือจากมันก็เนี่ยมันเครื่องดื่ม
ใครอยากจะมากินที่นี่นะก็ลองจะให้ดีเนี่ยก็อยากให้โทรมาจองก่อนนะคะสำรองที่นั่งกันก่อน
จริง อิ่มจริงอิ่มจริง
อ๋อแฮะ
นะคะ เป็นคน
ข้าวหมกเพิ่มเลย
อิ่มอะไรอิ่มไอ้นี่แป้ง
หาแล้วก็แนะนำร้านนี้แล้วก็ชวนมากิน
จุก
นะ พอรู้ปุ๊บแล้วแบบอินเดียอาหารอินเดียเหรอ
หนัก
พี่ปล่อยหิวมาแล้วก็แบบ
น่าลองน่าลอง
ปล่อยหิวเลยกินข้าวมาแล้ว
แล้วก็พอมาได้ลองได้กินแล้วเนี่ย
พยายามหาข้ออ้าง
เฮ้ยมันอิ่ม
คือแบบคุ้มแล้วก็
อยากกินอีกนะเนี่ยแบบอิ่ม
ดีอ่ะไม่เสียเที่ยวที่มาลอง
นี่ไก่เลยไก่ไก่ไก่
ตอนนี้เรามีโปรอะไรใหม่ๆไหม
จะมีกินเสร็จจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ เนี่ยถาดนี้คือจองมาแล้วกินเสร็จคือ
ก็ได้
pay what you want จ่ายเท่าไหร่ก็ได้ตามความพอใจของลูกค้า
คือถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากทานอาหารอินเดียทำยังไงคะ
ก็มีส่งแบบควบคุมอุณหภูมิครับผม
อืม
ใส่เป็นกล่องโฟมแล้วใส่เจลไปให้
อืม
ก็คือสั่งวันนี้สมมุติอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ก็ได้กินเลย
อ่าเห็นไหม
อ๋อ
Get
LINE MAN กับ GET นะคะ
Gojek
search จากชื่อร้านนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
Kukkad Nukkad ใช่ครับ
อ่า
การนุกกัด
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอ่ะ
เที่ยงครึ่งฮะถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ ไม่ต้องมา9 โมงเช้านะครับผมขอร้อง เพราะว่าวงในเขาไปถ่ายมาแล้วก็ก็ดีฮะลูกค้ามา9 โมง
เอามารอเลย
ผมยังไม่อาบน้ำก็ดีฮะลูกค้ามา9 โมง
เอามารอเลย
ผมยังไม่อาบน้ำเลยครับผม
เพื่อนลองมานะ ขอบคุณค่
โทรศัพท์ขอบคุณค
ครับผม
ะ
รับ